โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ผมบอยจอยสติ๊กไทยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนักเตะ สิบเอ็ด ตัวยอดเยี่ยม ของปียูโร สองพันแปด นะครับ ในแต่ละตำแหน่งกันนะครับ ซึ่งที่ผมคัดมาเนี่ยอาจจะเป็นจากที่ผมใช้งานจริงด้วย แล้วก็จากที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดของมันด้วยนะครับ ก็สำหรับแผนที่ผมทำมาเนี่ยจะเป็นเอ่อประมาณเป็น สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือ สี่ สาม สาม อะไรก็แล้วแต่จะประมาณนี้ละกันนะครับ เพราะว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยนักเตะชุดยูโร สองพันแปด เนี่ยมันมีตัวที่น่าสนใจหลายตัวมากนะครับ แต่ว่า ใน สิบเอ็ด ตัวในแต่ละตำแหน่งเนี่ยผมก็จะคัดเฉพาะตัวที่คิดว่ามันน่าจะดีที่สุดละกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีใครกันบ้างนะสำหรับเอ่อตั้งแต่โกแล้วกันโกจะเป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ครับแบ็คขวาจะเป็นโจเซ่โบซิงวานะครับเอ่อแบ็คซ้ายจะเป็นจอนโจเครินีนะครับแล้วก็เปเป้นะครับเซอร์จิโอรามอสนะครับส่วนกลางตัวรับนะครับจะเป็นดานิเอลเล่เดลซี่นะครับ แบ็คขวาเนี่ยจะเป็นตัวนี้มันจะเป็นจะเอ่อปีกขวานะปีกขวาจะเป็นของตุรกีชื่อโบโลอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ปีกซ้ายเนี่ยจะเป็นฮามิลอันดินท็อปนะครับแล้วก็สำหรับกลางรุกเนี่ยจะเป็นอังเดรียชวินนะครับตัวนี้ก็นะปีนี้จะโหดอยู่แล้วนะครับส่วนหน้าต่ำจะเป็นลูคัสโพโดสกี้ฮะส่วนหน้าเป้าก็แน่นอนครับเฟอร์นันโดตอเรสนะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ย ถามว่ามันดียังไงกันบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม สำหรับตัวแรกนะครับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์นะครับสำหรับโกเนี่ยบางคนก็ถามว่าทำไมถึงไม่เป็นกาซิยาสทำไมถึงไม่เป็นบุฟฟอนเพราะว่าทักษะมันสามดาวนะครับที่เหตุผลที่ผมเลือกฟานเดอร์ซาร์เพราะว่าตัวนี้มันเป็นส่วนตัวที่ค่อนข้างจะตัวสูงสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ stat ของมันเนี่ยก็จะดีทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง จี เค เนี่ยดีหมดแปดสิบกว่าหมดนะครับแต่ว่าพวกกาซิยาสพวกบุฟฟอนเนี่ยเอ่อ stat ของมันอาจจะสูงกว่าก็จริงแต่ว่าเรื่องพลังแฝงเนี่ยตรงนี้ฟานเดอร์ซาร์กินขาดมากแล้วก็เรื่องส่วนสูงเนี่ยกินขาดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการตัดออกตัดบอลหรือว่าการวิ่ง ออกมาตัดบอล หรือว่าการที่ดวลหนึ่งหนึ่งกับกองหน้าหรือว่าจะเป็น skill ขว้างไกลก็ยังมีนะครับแล้วแล้วด้วยแบบส่วนสูงที่สูงมากๆนะถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดก็ตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วสำหรับตำแหน่งโกนะครับในเวอร์ชันนี้นะครับสำหรับฟานเดอร์ซาร์แน่นอนครับสำหรับใครที่เป็นแฟนแมนยูคิดว่าน่าจะชอบกันเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่บินปั่นบอลได้ดีมากนะครับเพราะว่าตัวยาวตัวสูงเรื่องลูกปั่นลูกอะไรเนี่ยอันนี้ค่อนไว้ใจค่อนข้างได้แล้วก็เรื่องการดวลหนึ่งหนึ่งกับผู้รักษาประตูเนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นตัวที่วิ่งออกมาวิ่งออกมาแบบเนี้ยจังหวะหนึ่งหนึ่งเนี่ยวิ่งออกมาตัดบอลได้ค่อนข้างดีมากครับแล้วก็การยืนตำแหน่งอะไรเนี่ยค่อนข้างสมดุลหมดแล้วด้วยด้วยความสูงของมันเนี่ยทำให้ยิงเข้าได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะจากที่เคยลองใช้มาไม่ว่าจะเป็นใน rank หรือในอะไรเนี่ยค่อนข้างไว้ใจตัวนี้ได้มากเลยฮะแล้วอีกเรื่องนึงก็คือการขว้างไกลเนี่ยตรงเนี้ย สำคัญมาก เพราะว่าเวลาเราเล่นเกมสวนกลับเนี่ยมันขว้างไกลได้เนี่ยตรงนี้เราก็มีประโยชน์ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเป็นบุฟฟอนเนี่ยขว้างไกลมันก็ขว้างไม่ได้ฮะนะครับส่วนเรื่องความเหนียวเนี่ยหายห่วงครับเนี่ยดูครับยิงอย่างนี้ยังยิงไม่เข้านะแต่ว่าบางจังหวะเนี่ยถ้าเจอเวอร์มากมากเกินไปเนี่ยอันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันสำหรับตัวต่อไปนะครับจะเป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายฮะผมเลือกเออเป็นจอนโจเคลินี่นะครับเพราะว่า เอ่อตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่แย่งบอลเก่งมากๆนะพลังแฝงถึง แปดสิบสี่ แล้วก็เนี่ยความสามารถพลังแฝงของมันเนี่ยมีหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็น solid player นะครับเอ่อ dive into tackle early cross นะครับ power header นะครับแล้วก็ด้วย stat ของมันเนี่ยความอึดความแข็งแกร่งอะไรเนี่ยค่อนข้างดีมากๆอยู่แล้วแล้วเป็นตัวที่แย่งบอลเก่งมากเบียดเก่งมากนะครับก็เลยเลือกตัวนี้เข้ามานะครับจริงๆ ถ้าพูดถึงในแบ็กซ้ายเนี่ยมันก็มีมันก็มีหลายตัวเหมือนกันนะที่มันที่มันน่าจะดีกว่านี้อย่างเช่นฟิลิปลามเนี่ยผมว่ามันก็ดีเหมือนกันแต่เท่าที่ลองใช้มาเนี่ยเคเลนี่เนี่ยเป็นตัวที่แย่งบอลได้ดีสุดๆแล้วฮะเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้ตัวที่มันมีความเร็วมากนะครับสำหรับตัวต่อไปนะก็จะเป็นคนนี้ครับโจเซ่โบซิงว่านะครับจัดว่าเป็นแบ็คขวาที่น่าจะเป็นอันดับต้นๆในเกมเลยนะครับเพราะว่า stat ของมันเนี่ย คือเรียกได้ว่าเป็นได้ตั้งแต่แบ็คยันยันปีกนะครับเพราะว่าความเร็ว speed ต้นคล่องตัวปฏิกิริยาความอึดแข็งแกร่งอะไรเนี่ยแปดสิบกว่าหมดทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เรื่องการเล่นเกมรับเนี่ยอันนี้ก็ทำได้ดีมากๆด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมีพลังแฝง Early Cross เพราะงั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่เปิดบริเวณริมเส้นได้ดีมากๆนะครับน้ำหนักก็ค่อนข้างใช้ได้ในในในคนที่เล่นแบ็คนะครับแล้วก็ทักษะสี่ดาวด้วยเพราะงั้นตรงเนี้ยคือมันเล่นมันเติมเหมือนปีกเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ เป็นเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่แพงมากๆนะครับในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเพราะงั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันมันก็เป็นตัวที่น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งเลยแหละสำหรับแบ็คขวานะครับแทนที่ไมคอนเอ่อ ยู สิบ ไปนะครับสำหรับตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันเข้ามานะครับเนี่ยตัวนี้เวลาเล่นนะมันเล่นมันเล่นไม่ค่อยเหมือนแบ็คเท่าไหร่นะมันเล่นเหมือนเป็นปีกเป็นวิงแบ็คซะมากกว่านะครับอย่างลูกนี้ก็กระชากมาให้ส่งให้เพื่อนได้นะนะครับแล้วก็เรื่องการเปิดบอลเนี่ยเปิดได้ค่อนข้างคมนะครับถ้าเปิดแบบแม่นๆนิดนึงเนี่ยตรงเนี้ยหาโอกาสทำประตูได้เลยนะครับเรื่องการแย่งบอลตรงนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับเป็นตัวที่ดักบอลได้ค่อนข้างดีนะเข้าบอลได้ค่อนข้างชัวร์อยู่แล้วแล้วก็ความเร็วความแข็งแกร่งความอึดเนี่ยตรงเนี้ยอย่างอันเนี้ยเบียดตำนานเกาหลีได้เลยนะทั้งทั้งที่เลเวลแค่เลเวลสามเท่านั้นนะครับ ตำนานเกาหลียังเอาไม่ลงนะครับ ดูจังหวะนี้ครับเนี่ยการตัดบอลทำอะไรเนี่ยทำได้ดีหมดฮะพอได้บอลปุ๊บเนี่ยคือมันลากไปต่อได้เลยนะเพราะว่าทักษะมันสี่ดาวอ่ะมันเป็นตัวที่ใช้ท่าได้ค่อนข้างคล่องอยู่แล้วนะครับ นะเพราะงั้นเนี่ยสำหรับแบ็คขวาเนี่ยถามว่าใครดีที่สุดถ้าเกิดว่า อี แปด เข้ามาตัวเนี้ยมัน มันเข้าวินแบบที่ว่ามันมันไม่ต้องมีใครมาเทียบได้เลยนะสำหรับตัวนี้คนที่เป็นแฟนเชลซีน่าจะดีใจนะครับ สำหรับกองหลังตัวกลางนะคนแรกนะครับก็จะเป็นคนนี้ครับเซอร์เจโอ รามอสสำหรับนักเตะยูโร สองพันแปด เนี่ยกองหลังที่เป็นกองหลัง ซี บี เนี่ยไม่ค่อยมีใครที่มันโดดเด่นเท่าไหร่นะที่มันเด่นจริงๆก็จะมีเนี่ยแหละครับรามอสเนี่ยแหละครับที่มันน่าจะดูดีที่สุดละนะเพราะว่า stat ของมันเนี่ยก็นะรามอสก็เป็นตัวที่เก่งทุกปีอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าตัวเนี้ยมันเก่งกว่าตัวยูโรเอ่อ ยู สองพันสิบไหม ยู ยู สิบ หรือเปล่าก็ตัวนี้ก็ไม่ได้เก่งเท่า ยู สิบ นะแต่ว่าก็ไม่ได้ด้อยกว่าสักเท่าไหร่ก็จะมีเนี่ยแหละรามอส ปี อี แปด เนี่ยเป็นเป็น กองกลางเอ้ยกองหลังที่ดีที่สุดในในในนักเตะชุดนี้แล้วนะครับ นะสำหรับรามอสนะฮะก็จะเด่นเรื่องการไล่บี้การแย่งบอลการการดักบอลอะไรอยู่แล้วเนาะนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็คือการที่มันไล่บี้เกินไปนิดนึงจะทำให้เสียเสียตำแหน่งค่อนข้างง่ายเพราะงั้นเนี่ยเวลาเล่นก็ต้องระวังกันด้วยนิดนึงฮะส่วนเรื่องการแย่งบอลเนี่ยตรงเนี้ยหายห่วงอยู่แล้วเป็นตัวที่แย่งบอลเก่งฮะแต่ก็ต้องระวังเวลามันเข้าพรวดเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวต่อไปเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นเปเป้ของเรานี่เองนะครับก็สำหรับเปเป้นะครับปีนี้จะเป็นปีที่ น่าจะโหดสุดสำหรับเปเป้นะเพราะว่าค่าแย่งบอลค่าอ่านเกมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็พวกความแข็งแกร่งอะไรเนี่ยก็เยอะมากๆด้วยนะครับถึงแม้ว่าน้ำหนักมันจะเบาไปบ้างก็ตามแต่ว่า เนื่องด้วยความแย่งเอ่อค่าแย่งบอลของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็เข้าปะทะเยอะทำให้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ แทบจะไม่ได้ด้อยนะเวลาที่เวลาที่เจอพวกนักเตะที่มันรูปร่างใหญ่มันก็แย่งบอลได้นะครับจากที่ลองใช้มาก็จริงๆอะเปเป้ผมเคยใช้ปี ยู สิบ มาแล้วแต่ว่าไม่ประทับใจเลยนะครับแต่พอเทียบกับปี อี แปด เนี่ยนะครับตัวเนี้ย น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดของเปเป้แล้วนะครับก็เป็นคู่หูกับรามอสเนี่ยแหละนะครับผมจุดเด่นของเขาก็จะเป็นเรื่องการแย่งบอลเนี่ยแหละครับกองหลังก็ต้องแย่งบอลเก่งเนาะแต่ว่าจุดด้อยของมันเนี่ยก็คือเรื่องถึงแม้ว่ามันจะมีค่าปะทะเยอะก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็เป็นกองหลังที่จัดว่ายังบางอยู่เหมือนกันถ้าเกิดว่าไปชนกับพวกด็อกบาร์หรือว่าอิบราฮิโมวิชอย่างเงี้ยมันก็ชนไม่ไหวเหมือนกันนะครับแต่ว่าข้อดีของมันคือมันเป็นตัวที่ดักบอลค่อนข้างเก่งทางบอลค่อนข้างดีครับคือมันมันจะหาเหลี่ยม เหลี่ยมที่เข้าบอลเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับตัวต่อไปครับก็จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ซี ดี เอ็ม นะฮะก็จริงๆ ซี ดี เอ็ม เนี่ยมันมีที่น่าสนใจสองตัวนะก็คือจะมีเดลอซี่แล้วก็เอ่อชาบี้อลองโซนะครับสาเหตุที่ผมเลือกเดลอซี่เพราะว่าเดลอซี่เนี่ยมันจะเด่นกว่าในด้านเกมรับนะครับเพราะว่าน้ำหนักส่วนสูงการเข้าปะทะการแย่งบอลอะไรเนี่ยมันค่อนข้างดีกว่าชาบี้อลองโซนะครับแล้วก็มีความเร็วด้วยส่วนเรื่องพลังแฝงของมันเนี่ยก็ถือว่าจัดว่าเจ๋งเลยแหละนะครับไม่ว่าจะเป็น solid player long pass หรือว่าจะเป็นยิงไกลแล้วก็มี playmaker ด้วยเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่มันตัดบอลได้เนี่ยอันเนี้ยมันจะทำให้เกมสวนลับสวนกลับเราค่อนข้างดีเพราะว่ามันมีพลังแฝง playmaker นะครับแล้วก็เรื่องการส่งบอลส่งสั้นส่งไกลเนี่ยสมดุลแข็งแกร่งอะไรเนี่ยตรงเนี้ยค่อนข้างดีมากแล้วก็การเติมเกมรุกเนี่ยด้วยความอึดที่มากถึงแปดเอ่อเก้าสิบ เก้าสิบนะฮะทำให้มันเป็นตัวที่เวลาตัดบอลปุ๊บเนี่ยมันวิ่งวิ่งแบบจากแนวหลังไปแดนหน้าเนี่ยได้ค่อนข้างดีจุดเด่นของมันอีกเรื่องนึงก็จะเป็นเรื่องการยิงไกลเนี่ยแหละครับคือยิงไกลถามว่ามันหวังผลได้ไหมมันก็พอหวังได้บ้างนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่ายิงสิบลูกเข้าสิบลูกอะไรขนาดนั้นคงไม่ใช่ครับเรื่องการปั่นการอะไรเนี่ยก็พอใช้ได้นะครับเป็นมิดฟิลด์ที่ตัดเกมดีอ่านเกมดีแล้วก็เติมเกมรุกได้ค่อนข้างดีส่วนเรื่องการแย่งบอลนี่ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากองหลังเลยนะครับเรื่องหม่งเรื่องอะไรนี่ก็ทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับยิงไกลก็เป็นตัวที่ยิงได้ค่อนข้างหนักแต่ว่าเรื่องความแม่นยำในการยิงเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ตัวต่อไปครับ ซี เอ เอ็ม ครับ ถามว่าทำไมถึงเลือกตัวนี้ เพราะว่าตัวเนี้ย อังเดรอาชวินเนี่ยปียูโร สองพันแปด เนี่ยเป็นปีที่เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดมากๆกับรัสเซียนะครับ จริงๆ ซี เอ เอ็ม เนี่ยมันมีตัวที่เด่นหลายตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นอิเนียสตาเอ่อชาบี้เฮอร์นันเดสหรือว่าดาวิดซิลบานะครับ แต่ว่าที่เลือกอาชวินเพราะว่า stat มันค่อนข้างดีมากๆครับแล้วเรื่องพลังแฝงเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์พลังการยิงนะครับ ความเร็ว speed ต้นความอึดนะครับ แข็งแกร่งก็ยังมีสมดุลก็ได้นะครับ ส่งสั้นส่งไกลอะไรเนี่ยดีหมด การหาช่องขยับหาพื้นที่เนี่ยค่อนข้างดีมากแล้วอ่านเกมถึง เก้าสิบ นะครับเพราะงั้นเนี่ยเป็นตัวที่เชื่อมเกมได้ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ พลังแฝงของมันก็จะมี flair นะครับเอ่อจ่ายบอลทะลุช่องแล้วก็ playmaker นะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันเป็น เป็นตัวที่มีทุกอย่างสำหรับคนที่เล่นกลางกลางรุกเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวก็มาดูไฮไลท์กันเรื่องการจบสกอร์เนี่ยมันเด่นมากๆนะคือจบสกอร์เนี่ยเด่นสุดในในในบรรดากลางรุกด้วยกันเลย แล้วก็เรื่องการจ่ายบอลแทงบอลเนี่ยตรงเนี้ยดีมากๆครับ คือมันเป็นตัวที่อันตรายอ่ะพลิกบอลเร็วนะครับแข็งแกร่งมีแล้วก็ลูกมั่วของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะลูกแบบยืนยืนถูกตำแหน่งอะไรแบบเนี้ยประมาณว่าเหมือนคล้ายๆว่าเป็นโทมัสมุลเลอร์ที่มีความมีความจี๊ดอะไรประมาณนั้นเลย แต่ว่าเรื่องความแข็งแกร่งอะไรของมันเนี่ยอาจจะไม่เท่าโทมัสมุลเลอร์นะครับ แต่เรื่องความแบบความมั่วความแบบการฉกบอลไปเล่น ฉกบอลแล้ววิ่งไปยิงเนี่ยตรงนี้ทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับเนี่ยการหาตำแหน่งของมันการส่งให้เพื่อนเนี่ยทำได้ดีทุกอย่างนะครับ เหมาะกับการเป็น playmaker นะฮะว่างั้นนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย นะครับมันมันมันเป็นอาชวินที่เก่งสุดในในฟีฟ่าแล้วแหละนะครับ คงไม่มีตัวไหนเก่งกว่านี้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นปีที่เขาเด่นมากๆด้วยกับรัสเซียนะครับเนี่ยการฉกบอลการอ่านเกมอะไรนี้ค่อนข้างดีครับ ความคมนะเห็นไหมฮะยิงยิงแบบยิงค่อนข้างคมมากนึกว่ากองหน้าด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยดูครับ ยิงเต็มข้อเข้าไปเลยฮะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเน้นทางอะไรเลย สำหรับตัวต่อไปนะครับ ในตำแหน่งมิดฟิลด์ด้านขวาหรือปีกขวานะผมให้ตัวนี้ครับยูเกอร์บอลโลนะครับเพราะเออมันจะเป็นปีกทีมชาติตุรกีนะครับของเฟเนบาเช่นะครับเพราะปีนั้นเนี่ยปียูโร สองพันแปด เนี่ยตุรกีเนี่ยฟอร์มโดดเด่นมากนะครับสำหรับตัวนี้ทำไมถึงเลือกตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ความเร็วดูความเร็วนะครับแปดสิบ แปดสิบแปด speed ต้น แปดสิบเก้า นะครับแล้วก็ความอึดถึง แปดสิบสี่ นะครับเปิดบอลควบคุมบอลเลี้ยงบอลเร็วเนี่ยก็มีด้วยนะครับแล้วก็เรื่องพลังแฝงเนี่ยมากถึง แปดสิบห้า นะครับ มี skill late cross ด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เปิดบอลจากด้านข้างได้ดีมากๆนะครับคือความเร็วเร็วกว่ากาเรตเบล ยู สิบ อ่ะเอางี้ดีกว่านะครับแล้วก็มันมีความจี๊ดมากกว่านะครับถามว่าทำไมไม่เอาเป็นฟานเพอร์ซี่หรือดาวิดซิลวาเพราะว่าสองตัวนั้นน่ะมันเป็นตัวที่ความอึดน้อยมากนะครับซิลบามีความอึดก็จริงแต่ว่ามันเป็นตัวที่ตัวเล็กมากนะครับส่วนตัวเนี้ยมันไม่ใช่ฮะมันจะมีตัวที่มีสัดส่วนค่อนข้างหนานะครับรูปรูปร่างหนาเพราะงั้นเนี่ยการมุดการบี้การอะไรเนี่ยมันบี้กับ บี้กับพวกวิงแบ็กได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้จากที่ลองใช้จริงนะขนาดว่ามันเป็นแค่เลเวลสามเลเวลสี่นะมันยังเป็นตัวที่เปิดได้ค่อนข้างแม่นน่ะเรื่องการเล่นริมเส้นการเปิดบอลเนี่ยค่อนข้างแม่นมากนะเนี่ยขนาดลูกนี้โพลสกี้ตัวไม่ได้สูงนะเปิดแบบเข้าหัวไปเลยฮะ ถามว่าถ้าเกิดเทียบกับฟานเปอร์ซี่แล้วเนี่ยอะไรดีกว่าผมว่าในฐานะปีกนะในฐานะปีกเนี่ยผมว่าตัวนี้กินขาดนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่มีความอึดเพอร์ซี่ถามว่าเก่งไหมมันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะแต่ว่ามันเป็นตัวที่บางมากๆเลยฮะตรงนี้ทำให้มันกลบกลบจุดเด่นของมันหมดเลยคือเพอร์ซี่เนี่ยยิงคมก็จริงแต่ที่เหลือเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีทักษะห้าดาวนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยโบลอลนะมีรูปร่างค่อนข้างหนาดูครับการไล่บี้เนี่ยกองหลังมันเบียดเบียดเอาไม่ค่อยลงนะเอาลงค่อนข้างยากมากเพราะว่ามันเป็นรูปร่างหนาแล้วแบบคล่องตัวด้วยนะครับ แล้วเรื่องการเปิดจากด้านข้างเนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับเนี่ยการโยกการอะไรก็ทำได้ลื่นไหลดีนะครับหมอบการเล่นปีกนะเราดู speed ต้นครับคือ speed ต้นแตะหนีไปปุ๊บเนี่ยคือแบบกองหลังตามไม่ค่อยทันนะเพราะว่าเร็วมากแล้วก็มีความอึดด้วย นะครับ เนี่ยความคล่องตัวค่อนข้างดีนะแบบมันเบียดแล้วมันไม่ค่อยล้มเอางี้ดีกว่ามันเป็นตัวที่แบบบี้เก่งอะนะครับบี้เก่งมากนะครับแบบจี้จี้เข้าไปเล่นอะไรแบบนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ ดูการกระชากเห็นไหมครับกองหลังเอาไม่อยู่จริงๆฮะเนี่ยกระชากมาแล้วก็ส่งให้โพดี้ยิงเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับง่ายๆนะครับสำหรับปีกขวาก็ยกให้ตัวนี้เลยโบลอลนะครับ สำหรับตัวต่อไปนะครับในตำแหน่งปีกซ้ายนะก็จะเป็นคนนี้ครับก็มาจากตุรกีเหมือนกันนะครับสำหรับฮามิดอารินท็อปนะครับก็สำหรับ stat นะค่อนข้างโหดมากๆนะครับเริ่มต้นเนี่ยแปดสิบสามเลยนะครับแล้วก็เล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยิงไกลการยืนตำแหน่งความเร็ว speed ต้นนะครับความอึดถึงแปดสิบแปดนะครับส่งสั้นส่งไกลนะครับเปิดบอลควบคุมบอลเลี้ยงบอลอ่านเกมจบสกอร์พลังการยิงได้หมดทุกอย่างนะครับยกเว้นเรื่องการยิงโค้งเนี่ยที่ทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับความแข็งแกร่งกับสมดุลก็มีด้วยถึงแม้ว่ามันจะเลี้ยงบอลเร็วค่อนข้างน้อยก็ตามนะครับส่วนพลังแฝงเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ยิงไกลได้ดีแล้วก็ยิงฟรีคิกได้ค่อนข้างรุนแรงสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นปีที่เขาอยู่บาเยิร์นนะเป็นตัวที่จ่ายบอลจ่ายบอลค่อนข้างแม่นนะอย่างลูกนี้ก็จ่ายทะลุให้ตอเลเข้าไปยิงง่ายๆเลยครับเนี่ยส่งให้โพดี้ยิงเข้าไปได้เลยฮะ แล้วก็การใช้ทักษะใช้เทคนิคเนี่ยตัวนี้เลี้ยงบอลได้ติดค่อนข้างติดเท้า speed ต้นก็ดีด้วยนะครับเนี่ยดูการเล่นของมันนะ เนี่ยเห็นไหมฮะมันเหมาะกับการเล่นเป็นปีกซ้ายมากๆนะถึงแม้ว่าความเร็วมันจะไม่ได้จัดจ้านมากก็ตามนะครับเนี่ยดูครับเลี้ยงบอลเวลาเลี้ยงบอลเนี่ยอาจจะช้านะแต่เวลาที่มันวิ่งหาช่องแบบตอนไม่มีบอลเนี่ยค่อนข้างจะเร็วฮะดูจังหวะนี้ก็หมุนมานะครับโอ้โหโกกองหลังนี่แบบลื่นไปเลยนะครับ แต่ว่ายิงไม่เข้านะอย่างที่อย่างที่บอกเป็นตัวที่ปั่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับดูดูการแตะบอลอ้อมตัว เนี่ย เป็นตัวที่ใช้ทักษะค่อนข้างดีนะทักษะสี่ดาวด้วยนะครับ สำหรับสำหรับตำแหน่งปีกซ้ายเนี่ยผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ลงตัวที่สุดแล้วดีเผลอๆดีกว่าโรนัลโดด้วยซ้ำเพราะว่าโรนัลโดปีสองพันหกเนี่ยจะไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นจะเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วแหละสำหรับปีกซ้ายนะครับ ตัวต่อไปครับในในตำแหน่งกองหน้านะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะโพโดสกี้นี่เองนะก็สำหรับตัวเนี้ยนะครับผมก็เคยทำรีวิวแบบฉบับเต็มไปแล้วนะครับคงไม่ต้องบรรยายอะไรมากเพราะว่าเป็นตัวที่โหดสัสๆนะครับโหดสัสจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้คงไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะเนาะเพราะว่ามันมีรีวิวอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็นะหาช่องดีเร็วคมตีนหนักปั่นดีประมาณนี้คือครบเครื่องทุกอย่างที่กองหน้าสายเล่นบอลบนพื้นมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะห้าดาวความเร็วสปีดต้น การวิ่งหาช่องนะครับแล้วก็ลูกยิงตีนซ้ายที่แบบยิงได้หนักมากๆนะสำหรับลูคัสโพโดสกี้นะครับก็จะเป็นปีที่เขาอยู่เอ่อบาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็นปีที่โชว์ฟอร์มได้ดีกับเยอรมันด้วยในในบอลยูโรนะครับสองพันแปดนะครับ เพราะงั้นตรงเนี้ยจริงๆกองหน้ายูโรสองพันแปดเนี่ยมันมีดีหลายตัวนะไม่ไม่ว่าจะเป็นโคเซ่เอ่อรุดฟานนิสลอยหรือว่าจะเป็นลูก้าโทนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นโรมันโรมันฟาฟิวเชนโกนี่ก็ก็เก่งนะแต่ว่าคือถ้ามันเลือกได้แค่สองตัวเนี่ยก็ต้องเป็นโพดี้หนึ่งในนั้นอยู่แล้วครับ ตรงนี้คือมันไม่มีข้อกังขาคือมันเป็นมันเป็นตัวที่ดีที่สุดในตำแหน่งของมันจริงๆนะครับอาจจะลองจากตอเลนิดนึงแต่ว่าตัวนี้ก็จัดว่าเป็นตัวที่เกรด A บวกเลยแหละนะครับสำหรับโพดี้ปีนี้นะครับเป็นปีที่โหดที่สุดของมันนั่นแหละแล้วก็คงไม่มีปีไหนโหดไปมากกว่านี้แล้วฮะ นะครับดูการพลิกบอลการโยกการอะไรการแบบ แบบยังไงอะการกระชากการอะไรเข้ามายิงเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วครับสำหรับตัวนี้ก็ไปดูรีวิวฉบับเต็มได้นะนะครับเพราะว่าเคยทำไปแล้วนะครับเนี่ยดูการยิงครับยิงแบบยิงไซก้อยนะครับหลังเท้า เข้าไปเลยครับ คงไม่มีใครคงไม่มีใครแบบเฮ้ยพี่ทำไมไม่เอาโรมันพาฟิเชนโกคงไม่มีอย่างนั้นนะเพราะว่าตัวนี้เก่งกว่าโรมันพาฟิเชนโกจริงๆนะครับเพราะพาฟิเชนโกเนี่ยเท่าที่เคยเจอมานะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างบางครับแต่ว่าหม่งดีแล้วก็ยิงคมนะครับประมาณนี้แต่ว่ามันบางมากเลยฮะคือมันสู้โพดี้ไม่ได้ว่างั้นเถอะนะครับเอาง่ายๆเลย นะครับ เนี่ยดูการวิ่งหาช่องแบบการเล่นกับเพื่อนเนี่ยค่อนข้างดีเพราะเป็นตัวที่อ่านเกมค่อนข้างเยอะครับ สำหรับรีวิวฉบับเต็มเนี่ยเข้าไปดูย้อนหลังได้ใน channel นะครับผมสำหรับกองหน้าเป้าตัวสุดท้ายนะครับของนักเตะชุดยูโรสองพันแปดนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอะเฟอร์นันโด ตอเรสนั่นเองหลายคนก็กำลังรออยู่นะส่วนเรื่องความโหดเนี่ยตัวเนี้ย มันก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่าตอเรสศูนย์เก้ายังโหด มากๆนะครับแล้วตอเรส อี แปด จะโหดขนาดไหนนะครับเพราะว่า stat ของมันเนี่ยคือมันเป็นทุกอย่างที่กองหน้ามันควรจะมีนะครับขนาดพลังแฝงมันมีแค่อย่างเดียวนะมันยังเล่นได้ค่อนข้างโหดมากๆนะส่วนเข้าไทยจะเท่าไหร่เนี่ยผมตีไว้ว่าไม่น่าจะต่ำกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ เอ็ม นะครับส่วนราคามันจะดีดไปเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปฮะส่วนรีวิวเนี่ยผมเคยทำตอเลสฉบับเต็มไปแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆแล้วกันนะเนี่ยดูการใช้ทักษะการแบบทักษะห้าดาวอะไรแบบนี้มันค่อนข้างค่อนข้างได้เปรียบนะสำหรับกองหน้าแล้วแบบเป็นตัวที่ speed ต้นจัดจ้านมากแล้วก็การหาช่องการจบสกอร์อะไรเนี่ยทำได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นบนพื้นหรือลูกโหม่งนะครับเนี่ยเราดูการยิงการวอลเล่ครับ ซัดเข้าไปเต็มข้อแบบ โกไม่ต้องทำอะไรนะครับแบบบอลตกมาปุ๊บก็ใส่เข้าไปเต็มๆไม่ต้องกดอะไรเลยกดยิงอย่างเดียวเลย นะทิศทางลูกนี้ไม่ได้กดด้วยซ้ำเนี่ยกดยิงเข้าไปมันก็ยิงเข้าเสาของมันเองครับ นี่ครับ เนี่ย หักมาปุ๊บก็ยิงเข้าไปง่ายๆเนี่ยครับการกระดกบอลอะไรก็ทำได้ค่อนข้างดีใช้ทักษะก็ติดเท้านะครับเป็นคนที่เลี้ยงบอลติดเท้าด้วยนะครับ สำหรับรีวิวฉบับเต็มเนี่ยก็ไปดูกันได้นะเพราะว่านี้จะเป็นฉบับย่อๆเนาะเพราะว่ารวมนักเตะที่มันดีสุดสิบเอ็ดตัวในแต่ละตำแหน่งนะครับ นี่ครับค่อนข้างไว้ใจได้เรื่องการจบสกอร์คือมีตัวเนี้ยหายห่วงเลยนะครับเผลอๆอาจจะเก่งกว่าด็อกบา ยู สิบ ด้วยซ้ำไปนะครับคือมันผมว่ามันดีกว่าด็อกบา ยู สิบ นิดนึงตรงที่ว่ามันเป็นตัวที่หาช่องได้ดีโคตรๆอ่ะแล้วก็มีทักษะห้าดาวด้วยแล้วดูการยิงครับโอ้โหยิงเข้าไปแบบสนั่นมากลูกนี้ นะโหดสัสนะไปดูรีวิวฉบับเต็มได้นะนะครับตามไปดูทีหลังได้นะครับผม โอเคก็จบแล้วเนาะสำหรับการแนะนำนักเตะสิบเอ็ดตัวที่ดีที่สุดในแต่ละตำแหน่งนะครับก็สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโกนะครับฟานเดอร์ซานะครับแบ็คขวานี่โบซิงว่าแบ็คซ้ายนี่คิเอลินี่นะครับเอ่อตัวกลางสองตัวเนี่ยก็จะมีแค่นี้แหละลามอสกับเปเป้แค่สองตัวเท่านั้นที่มันดีจริงๆนะครับส่วนกลางรับเนี่ยก็จะเป็นเดลอซี่นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับแต่อีกตัวที่นึงที่น่าสนใจเนี่ยก็จะเป็นชาบี้ลองโซนะครับ ส่วนแนวรุกเนี่ยมีน่าสนใจหลายตัวนะแต่นี่คือผมเลือกตามที่ผมใช้งานจริงๆนะครับจากที่ใช้งานมาได้จริงๆนะครับก็จะเป็นเนี่ยแหละเอ่อยูเกอร์บอลแล้วก็ฮามิดอานินท็อปนะครับสองตัวนี้นะครับที่มันน่าจะดีที่สุดละส่วนกลางรุกเนี่ยก็มีหลายตัวนะแต่ว่าอาชวินเนี่ยจัดว่าเด็ดครับจัดว่าเด็ดมากนะครับส่วนตำแหน่งกองหน้าเนี่ยมีหลายตัวก็จริงแต่สองตัวเนี่ยมันเป็นตัวที่มันโดดเด่นอย่างชัดเจนมากๆสำหรับตอเลสแล้วก็โพโลสกี้นะครับสำหรับเรื่องราคานักเตะเนี่ยถามกันมาหลายคนนะคิดว่าจะเท่าไหร่เนี่ยผมตีให้คร่าวๆเลยละกันนะตัวที่มันคิดว่าน่าจะแพงนะฟานเดอร์ซานะครับแพงแน่นอนนะแล้วก็โบซิงว่าอันนี้ก็แพงนะครับส่วนเปเป้กับลามอสเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่อยู่ในระดับกลางนะครับรวมถึงเคเอลินี่ด้วยส่วนเดลซี่ก็น่าจะเป็นตัวที่ราคากลางๆเหมือนกันอาจกลางนี่คือเท่าไหร่น่าจะประมาณแบบหลักประมาณเกือบเกือบ สิบ เอ็ม ประมาณนี้นะระดับกลาง นะครับแต่ว่าเข้าไทยไม่รู้นะอันนี้ต้องไปดูอีกทีนึงครับสำหรับบอลลเนี่ย คือมันเก่งจริงนะเว้ยแต่ว่ามันเป็นตัวที่คนมันไม่นิยมเพราะงั้นตัวนี้ราคามันจะไม่สูงแน่นอนครับ นะครับส่วนฮามิดอานินท็อปเนี่ยตัวนี้น่าจะน่าจะใช้ได้พอสมควรนะราคาน่าจะอยู่แบบกลางๆค่อนข้างไปทางสูงด้วยซ้ำเพราะตัวนี้เก่งจริงนะครับอาชวินก็น่าจะเป็นเกรดเดียวกับฮามิดอานินท็อปนะครับก็น่าจะเป็นกลางระดับสูงเหมือนกันส่วนโพดี้ กับตอเลสเนี่ยอันนี้ราคาแพงแน่นอนนะครับน่าจะเป็นสองตัวที่ราคาแพงที่สุด ในนักเตะชุดนี้ด้วยซ้ำนะครับ ก็สำหรับนะการแนะนำนักเตะก็จะประมาณนี้แล้วกันครับผมก็เจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ